ຄືນນີ້ກະໄປອັນນັ້ນ บ้านน้องคำหล้าพี่น้องเอ้ย หรือว่าไปเฮือนพ่อแม่น้องคำหล้า ลำละครเด้อ หมากหญ้าหลายโพดโพพี่น้อง กะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย สภาพอากาศนี่ ป.1 พี่น้อง บรรยากาศอยู่เทิงต้นไม้พี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศ โรงเรียนประถมบ้านดงหนองขุ่น กราบทักทายสบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ ของวันอาทิตย์พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเล็กมาตัดหญ้าอยู่ที่โรงเรียนประถมบ้านดงหนองขุ่น เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต กะเป็นโรงเรียนเก่า โรงเรียนที่ว่าบ่าวเล็กเคยเฮียน แต่คราวบ่าวเล็กยังอยู่ประถมอยู่พี่น้อง แต่ก็มาสองคนกับบ่าวลุน บรรยากาศนี่ ก่อนที่เฮาจะตัด ก็มาตัดหญ้า นายครูเพิ่นหาพี่น้องเอ้ย นี่เป็นบรรยากาศทางใน เพิ่นก็ได้สิเปิดศกเฮียนใหม่แล้วพี่น้อง ก็มีเดิ่นเพิ่นเตะบานเด็กน้อยในบ้านพี่น้อง โต เอาพี่น้องไปเบิ่งตอนตัดเนาะ สิเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่ก็เป็นเดิ่นที่ว่าบ่าวเล็กเคยเฮียนอยู่ประถม แล้วก็ฮ้านขายเครื่อง กระเติบหนึ่งอยู่ได้นี่ หมากหญ้านี่ โต บรรยากาศอ้อมล้อมด้วยต้นไม้พี่น้องเอ้ย กะโรงเรียนกะเพิ่นจะได้เปิดศกเฮียนใหม่แล้ว ปี 2023 2024 พี่น้อง เพิ่นน่ะกะจะมาซื้อบัตรกะมื้ออื่นมื้อฮือนี่แหละ เพราะจะเป็นวันจันทร์วันคาน มื้อนี้กะวันที่ 27 แม่นบ่ 27 27 นี่จากพี่น้องเตรียม พี่น้องที่เดิ่นโรงเรียน เหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้องเอ้ย โอ้ โพดโพบ่ได้ง่ายพี่น้องเอ้ย คิดว่ามันสิแล้วไว สุดท้ายมันบ่แล้วพี่น้อง หลาย เดิ่นโรงเรียนก็กว้างพอสมควร ผมกับพี่น้องเอ้ย ตึกๆ คักๆ มาตัดกับหมู่ หมู่กับทางบ่าวลุนพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ คืนนี้กะไปอันนั้น บ้านน้องคำหล้าพี่น้องเอ้ย หรือว่าไปเฮือนพ่อแม่น้องคำหล้า ลำละคร หรือว่าคำหล้าเพชรลำเพลินเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ไปกับบ่าวคอนออนทัวร์เพิ่น ทำอิดก็ว่าไปเป็นหมู่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามันกลับเดิกเนาะ มาก็ย้านพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็วัยรุ่นออกไปลัดรถพี่น้อง รถรางก็เสียหลายบ้านเฮา ก็ไปกับพ้ออ้ายน้องยูทูบเบอร์เฮาแหละพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นทางบ่าวคอนนอนอยู่นา หรือว่าบ่าวต้น channel หรือว่าง่ายๆ สไตล์บ่าวต้น แล้วก็ช่องบ่าวหล้าวิถีลาว แล้วก็ช่องบุญส่งหล่อกินพี่น้องเอ้ย บรรยากาศที่เดิ่นโรงเรียนประถมสมบูรณ์ บ้านดุงหนองขุ่น เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง มาโรงเรียนที่เฮาเคยเรียนพี่น้องเอ้ย แต่คราวประถม ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆ โรงเรียนเลยพี่น้อง เฮาก็มากับหมู่ หมากหญ้าหลายโพดโพพี่น้อง นี่ก็เป็นเดิ่นโรงเรียนพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เป็นหลักธุง บ้านโนนขุ่นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โรงเรียนประถม แต่คราวบ่าวเล็กเฮียนก็ต้นไม้นี่ก็ยังบ่ทันมีดอกพี่น้อง ทางหน้ามันก็จะแปนเบิด แต่ว่าหลังจากบ่าวเล็กก็ขึ้น ม.ต้น ม.ปลายจนจบพี่น้อง ก็เพิ่นก็ปลูกต้นไม้เต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์ แต่ว่าต้นไม้หลายก็เพิ่นก็ให้โทษอีกพี่น้องเอ้ย ฟ้าลมฝนตกก็อันตรายพี่น้องเอ้ย ต้นดอกไม้ ป.3 หลายสมควรพี่น้องเอ้ย หมากหญ้านี่ ป๊าดโธ่ โพดโพพี่น้องผู้ ติดส่งติดเสือ นี่ก็เป็นกกพรรษา กกพรรษาพี่น้อง แล้วก็ต้นดอกหยังก่อนนี่ โตพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหลายปีแล้ว บ่ได้เข้ามานี่พี่น้องเอ้ย 6-7 ปีได้ แต่คราวอยู่ ม.ต้น ม.ต้นก็ 4 ปี หลังจากขึ้น ม.ปลายก็ 3 ปีพี่น้อง พอดีเป็น 5 ปี จั่งได้มาเหยียบโรงเรียนนี่ พี่น้อง หมากหยังน้อนี่หล่นกองอยู่ พี่น้อง ตัดอยู่วุ่นๆ พี่น้องเอ้ย ไป นี่ อันนี้ก็เป็นหว่างล้างมือ ก๊อกน้ำพี่น้องเอ้ย ระหว่างล้างมือ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາໂຮງຮຽນປະຖົມຫຼາຍປີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າສະພາບທາງໃນມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍເປັນວັນອາທິດພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍພັກ ກະວັນຈັນເພິ່ນກໍໜ້າຈະມາໄຂໂຮງຮຽນເພື່ອມາທຳຄວາມສະອາດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າທາງໃນມັນຈະເປັນໃຍແມງມຸມທີ່ກ້ຽມທີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮົກເອື້ອ. ອັນນີ້ກໍເປັນ ປ.4 ປ.4 ກ ແລ້ວກະ ປ.5 ມັນກໍຈະເລີ່ມພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ.1 ປ.2 ປ.3 ປ.4 ຈົນຮອດ ປ.5. ມີອ່າງລ້າງມື ນ້ຳຍ້ອຍເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະພາບອາກາດ. ນີ້ ປ.1 ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ປ.1 ແຕ່ເກົ່າກະເປັນ ເຂົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງເກາະ ຫ້ອງສະໝຸດພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງບາງຄົນກະ ຄົນລາວກະໜ້າຈະຮູ້ເນາະ ຫ້ອງສະໝຸດ ທີ່ວ່າເວລາເຮົາພັກທ່ຽງ ຫຼືວ່າພັກຫຍັງ ເຮົາກໍຈະເຂົ້າໄປອ່ານນິທານບໍ ເລື່ອງນັ້ນເລື່ອງນີ້ ເລື່ອງກະຕ່າຍກັບເຕົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະພາບບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຫຼາຍປີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າທາງໃນມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ປ.1 ແລ້ວກະພີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ອັນນີ້ກໍເປັນຫ້ອງການ ຫ້ອງການທີ່ວ່າອຳນວຍການເພິ່ນຢູ່ເນາະ ກໍໃສ່ກຸນແຈພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າສະພາບຂ້າງໃນບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ພີ່ນ້ອງ ມັນຈະກັບເນາະ ຕົ້ນຄືມັນຈະກັບ ເພາະວ່າເຮົາຖ່າຍແບບຊີ້ພີ່ນ້ອງ. ສະພາບອາກາດພີ່ນ້ອງ. ຜີເສື້ອ ແມງກະເບືອ. ລູກຫຼານບ້ານເຮົາກໍໜ້າຈະໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເປີດສົກຮຽນ ເປີດສົກຮຽນໃໝ່ປີ 2023 2024 ກໍຊິໄດ້ມາຈອງໂຕະຈອງຕັ່ງ. ກ່ອນແລກກໍຕ້ອງໄດ້ມາຊື້ບັດເຂົ້າຫ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າຊື້ປີ້ລົງທະບຽນ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປເລາະເບິ່ງ. ຢູ່ພີ້ກໍມີອະນຸບານພີ່ນ້ອງເອີຍ ອະນຸບານ 1 ອະນຸບານ 2 ທຸກຄົນກໍໜ້າຈະຄຸ້ນເຄີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທກໍ ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ທາງພຸ້ນກໍໜ້າຈະເປັນຮ້ານຂາຍຂະໜົມ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍເປັນກະແລັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍວ່າກະແລັງ ແນວຕີກະແລັງເລີກໂຮງຮຽນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ບ້ານບ່າວເລັກກໍຍັງໃຊ້ກະແລັງຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ ປົກກະຕິກໍບາງບ່ອນກໍໃຊ້ແບບກະລິ່ງກົດ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍເປັນຕາຕະລາງບຳລຸງນັກຮຽນອ່ອນພີ່ນ້ອງ ປ ວັນຈັນ ວັນຄານ ເປັນຕາຕະລາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປຶ້ງ ປຶ້ງ ນີ້ ສຽງກໍຈະປານນີ້ເນາະ. ໂຕ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເປັນອະນຸບານ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມີໝາກຫຸ່ງພ້ອມ. ບໍ່ຮູ້ວ່າທາງດ້ານຫຼັງຈະເປັນແບບໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າກໍມີດອກໄມ້ ເພິ່ນປູກດອກໄມ້ ແບບວ່າອຸດົມສົມບູນແຮງພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດທາງດ້ານຫຼັງກໍເປັນສວນ ອ້ອມຫ້ວຍເລີຍ ຕົ້ນໝາກກ້ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕ ສະພາບທາງດ້ານຫຼັງພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໄມ້ເຕັມເບິດເລີຍ. ນີ້ກໍເປັນຫ້ອງນ້ຳພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງນ້ຳຄູອາຈານ ແຕ່ວ່າກໍມີຫົວຈິງໄຄຄັກແນ່ ຄົບຊຸດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທາງນັ້ນຍັງຕັດຢູ່ແອ່ນໆໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ງາມແຮງດອກໄມ້ ເຫຼືອງແອມເຕັມເລີຍ. ໂອ້ ອຸ້ຍ ແນ່ນອນ ແມງພູ. ມັນເປັນຫ້ອງອະນຸບານ 1 ອະນຸບານ 2 ເດີພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນຫ້ອງສະໝຸດ ນີ້ວາງດິນ ໝາກຕະໂລດ. ແຕ່ຄາວບ່າວເລັກຮຽນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນດອກພີ່ນ້ອງ ເພາະມັນກໍຍັງບໍ່ມີ. ໝາກຍົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂພດໂພໝາກຫຍ້າ ຫຼາຍແຮງ.
ບໍ່ງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຊິແລ້ວ ตัดอยู่เบิดมื้อ แอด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  ลืดพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บ่าวเล็กกะหากะสิได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวเล็กกะขาดลงคลิปกะเป็นอยากเข้าอาทิตย์เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิป พี่น้อง ขออนุญาตนั่งแป๊บ หน้ากำหน้าดำพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บ่าวเล็กกะลงซ้อมเฮือ เพราะว่าจะเตรียมใส่งานบ้านเกียงกอก หรือว่าท่าใหญ่วัดเกียงกอก วันที่ 14 15 พี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่อยู่ฝั่งลาวเนาะ อยู่ใกล้กะฝากไปชมไปเชียร์แหน่เด้อ วันที่ 15 14 15 เดือน 9 พี่น้อง ประกาศหยังเด้พี่น้อง แอดแอดอยู่พี่น้องเอ้ย บ่น้อยก็บ่น้อย เอาอยู่แอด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  ย่านแต่หมากขี้หินเด้อพี่น้องเอ้ย มันโค้งใส่ เอา จัดไปเลย จัดไปเลย คนละเบื้อง บรรยากาศอยู่เทิงต้นไม้พี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ฮ่มกกพรรษาพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่เทิงเลย ให้หมู่ตัด เปลี่ยนกันพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเล็กก็ตัดฝั่งนั้น เพิ่นก็ตัดฝั่งนี้ เปลี่ยนกอกกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ โอ้ย พี่น้อง โคตรดีเลย เอา เซลฟี่จักบาดพี่น้อง หว่างเก่าเคยเฮียนพี่น้องเอ้ย คิดไปคิดมาก็คิดเห็นตอนยังน้อย โอ้ย มาเฮียนพี่น้องเอ้ย บางมื้อก็บ่ได้ใส่เกิบ ปะตีนมาเลย ตีนนี่บ่ให้เว้าเลยพี่น้องเอ้ย หมากหญ้าเต็มส่งเลยพี่น้อง หญ้าเต็มส่งเลย หลายโพดโพ บ่ได้ถือขากล้องมาพี่น้อง ตอนนี้ก็น่าจะ <laughs> ตัดถืกไม้พี่น้องเอ้ย <laughs> ปุดโลด ป๊าดโท้ ตาย้านแฮงเลยพี่น้องเอ้ย บางอย่าง แต่ว่าบ่าวเล็กใส่เกิบ เกิบอิหยังเกาะ นันยาง เพราะว่าย้าน <coughs> เวลาแบบง่าไม้ง่าตอกว่ามันหักเนาะ มันย้านมันพุ่งใส่พี่น้อง กันดีกว่าแก้ มันแย่แล้วมันแก้บ่ทันพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็จะได้แก่เวลายาว พี่น้องก็บ่เบิ่งจบดอกพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งพอแต่ผ่านๆ เนาะ เข้าใจเนื้อหามันพี่น้องเอ้ย ก็สิถ่ายส่ำนี้ ถ่ายเล็กๆ น้อยๆ ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง กะคลิปนี้กะฝากถึง FC น้องคำหล้าลำละคร หรือว่าคำหล้าเพชรลำเพลินพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบมุกขอบใจที่ว่าช่วยดันช่วยแชร์น้องคำหล้าให้ไปถึงฝันเนาะ ตอนนี้ก็เพลงน้องคำหล้าก็สิทะลุ 900,000 แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ้านนี้หา 800,000 กว่าแล้วพี่น้อง ก็ดันให้น้องคำหล้าฮอดถึงล้านวิวพี่น้องเอ้ย ช่วยกันดันให้น้องคำหล้าแหน่เด้อพี่น้อง บ่ว่า FC ทาง FC น้องเป็ดน้อย บ่ว่าจะเป็นทางไทย ทางลาว ทางใต้ หรือว่าทาง USA หรือว่าทางสหรัฐเนาะพี่น้อง ก็ขอขอบมุกขอบใจ บ่ว่าจะเป็น FC แม่น้องคำหล้า บ่าวเล็กก็สิได้อัปเดตไปให้เนาะ บ่าวเล็กมีเวลา บ่าวเล็กก็จะไปถ่ายไปเยี่ยมไปยามบ้านเพิ่น คืนนี้บ่าวเล็กก็ไปมื้อแรก แต่ว่าเพิ่นก็ชวนหลายมื้ออยู่ ทางบ่าวพรนอนอยู่นา แต่ว่าบ่าวเล็กก็บ่ได้ไป เพราะก็ยาก ก็เลยว่าสิเพิ่นไปถ่ายนะ เอาพี่น้องก็สิได้ขออวยพรอวยชัยให้ทุกคน จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้อง คิดดีทำดี มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาพี่น้อง ขอให้ถืกเลข 400 ล้านพี่น้องเอ้ย ให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อพี่น้อง บ่ว่าเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ ก็พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สิถ่ายหยังให้เบิ่งก็ค่อยว่ากันเนาะพี่น้อง เอา ก็ผิดพลาดประการใด บ่าวเล็กก็ขอกราบคำว่าขอโทษพี่น้องเอ้ย ภาพใดบ่ชัดบ่เจนเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย เอา มีแต่บ่าวเล็กก็สิกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณจากใจอีหลี ก็กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง สบายดี ลากันก่อนพี่น้อง